มากราบหลวงพ่อนี่ก็คือให้หลวงพ่อเมตตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปีที่แล้วสอบเข้ามหาลัยครับ ก็มาขอพรให้แบบสอบได้คะแนนดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ได้ตามที่หวัง
คนเข้ามาในโบสถ์นี้เทพเทวาก็พร้อมจะอนุโมทนา
สนับสนุนโดย
เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการตามไปมูเรื่องเล่าหรือจะเท่าเรารู้จริงครับและวันนี้นะครับเราอยู่กันที่นี่เลยครับวัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรีครับ ใครทำการค้าค้าขายทุกสิ่งทุกอย่างนะครับต้องมาขอพรที่วัดนี้ครับเรื่องทั้งหมดนี้นะครับอาจารย์โอเล่ญาณสัมผัสเป็นคนบอกเอาไว้ครับหลายๆคนนะครับทำตามแล้วบอกเลยว่าเด็ดดวงมากๆเลยนะครับและวันนี้นะครับเราจะมาตามล่าหาพลังของความเมตตามหานิยมกันที่วัดแห่งนี้กับอาจารย์โอเล่กันครับถ้าพร้อมแล้วนะครับตามไปมูกับแมนและอาจารย์โอเล่ได้เลยครับ
วัดสะพานสูงหรือชื่อเดิมวัดสว่างอารมณ์เป็นวัดเก่าแก่ในจังหวัดนนทบุรีซึ่งวัดแห่งนี้มีเกจิอาจารย์ชื่อดังคู่เรื่องวิทยาคมอย่างหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามที่ได้รับความศรัทธาจากคนในแถบลุ่มน้ำเจ้าพระยารวมถึงพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดที่เชื่อกันว่าใครที่อยากจะขอพรและแก้เคราะห์ต้องมาที่วัดแห่งนี้ และผู้ที่จะมาไขความกระจ่างให้เราในวันนี้คืออาจารย์โอเล่ญาณสัมผัสติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ในรายการตามไปมูเรื่องเล่าหรือจะเท่าเรารู้จริง
สวัสดีครับอาจารย์โอเล่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่แมนครับ ครับผมครับ
จะบอกว่ากระแสอาจารย์โอเล่นะครับที่เคยมาออกรายการตามไปมูเนี่ยแรงมากๆพอมาถึงที่วัดสะพานสูงแห่งนี้แล้วนะครับอย่างที่บอกว่าพลังงานความศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
ครับ ครับผม ครับ ครับ
อาจารย์โอเล่สัมผัสได้เลยว่าเยอะไหมครับที่นี่
ถ้าเข้ามาแล้วก็มีความผูกพันนะเข้ามาเขตบริเวณวัดความปิติมันมีสมัยก่อนความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของที่เขามาเขาเขามาเอาอะนะก็คือหนึ่งคือกระถางธูปกระถางธูปแปดทิศของวัดนี้แค่ผงนิดเดียวนะครับนำไป
อ่า ครับ
โปรยนะครับผสมโปรยนะโปรยรอบบ้านผสมในกระถางธูปนะขอบารมีหลวงปู่เอี่ยมด้วยดอกไม้เจ็ดสีนะครับแล้วก็น้ำท่าน้ำวัดเก่านะ เอาไปประพรมเลือกสวนไร่นาแต่ที่บ้านนะครับผมเอาไปประพรมนะครับรอบบ้านสมัยก่อนค้าขาย
อืม ครับ
ขายดิบขายดี
เรามาถึงวัดสะพานสูงแล้วนะครับผมว่าเราไปกราบไหว้พระในโบสถ์ก่อนดีกว่าครับ
ครับ ได้ครับไปกันเลยครับ
ได้ครับผม และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในโบสถ์กันแล้วนะครับอยากให้อาจารย์โอเล่นะครับพูดถึงความศักดิ์สิทธิ์นะครับขององค์พระประธานณที่แห่งนี้หน่อยครับ
ครับ โบสถ์นี้นะนะครับเป็นกลิ่นไอของยันโสรส ปกติการทำพิธีกรรมเนี่ยนะคิดดูว่ากี่ร้อยปีมีการสวดกี่ครั้งทบไปทบมาซ้ำไปซ้ำมาบรรจุความเข้มขลังเพราะฉะนั้นคนเข้ามาในโบสถ์นี้เทพเทวาก็พร้อมจะอนุโมทนา
อืม
พี่เห็นไหมว่าเขายกสูงเนาะนะครับหากทำทักษิณาวัตรเขาเรียกว่า
ครับ
ลอดเวียนขวา
ครับ
นะครับพร้อมกับสวดอิติปิโสเนี่ยหากดวงชะตาตกต่ำถ้าไม่เหนือแรงกรรมนะนะครับเรียนเชิญมาครับผมมาลอดมาลอดใต้พระประธาน
ครับ
นะครับอยากจะบอกไว้
ครับผมอันนี้ก็คือคนที่แบบว่าอยากจะแบบสะเดาะเคราะห์ตัวเองหรือเหมือนมีความรู้สึกว่าตัวเองโดนของเนี่ยก็สามารถมาทำอย่างที่อาจารย์โอเล่บอกได้เลยใช่ไหมครับการขอพรพระประธานของสถานที่แห่งนี้ขอเรื่องอะไรเป็นหลักครับ
ครับ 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 อ่าสำหรับคนทำการค้า
อ่า
คนอยากก้าวหน้าในธุรกิจเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับให้มาสวดอิติปิโส นะครับสวดพระพุทธคุณสวดธรรมคุณสวดสังฆคุณเสร็จปุ๊บให้กระทำทักษิณาวัตรทั้งหมดสามรอบ
ครับ
ออกไปนะครับออกไปนี่ออกอีกทางนะเข้าอีกทางออกอีกทางหนึ่งขอให้เกิดเป็นคนใหม่เทพเทวาก็พร้อมจะอนุโมทนา
อ่า
ปีที่แล้วสอบเข้ามหาลัยครับก็มาขอพรให้แบบสอบได้คะแนนดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้ตามที่หวัง
สำหรับอุโบสถของวัดสะพานสูงแห่งนี้มีองค์พระประธานที่มีความเชื่อกันว่าถ้าใครที่กำลังมีเคราะห์ในช่วงนี้อาจารย์โอเล่ญาณสัมผัสแนะนำเลยว่าถ้ามากราบองค์พระประธานที่นี่ให้เดินลอดใต้องค์พระประธานวนสามครั้งเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์และเสริมสิริมงคลให้กับชีวิต
และเมื่อกี้ตอนที่เวียนเนี่ยอาจารย์โอเล่ก็ให้แบบว่าสวดอิติปิโสไปตลอดตอนที่เราเดินเลย
ใช่ครับ
นะวันนี้ก็เป็นเคล็ดลับหนึ่งด้วยเหมือนกัน
การสวดนี่คือการดึงอำนาจแห่งพุทธคุณเข้ามาอยู่ในกายอยู่ในวาจาอยู่ในใจเรา
ครับ นอกจากการมากราบไหว้องค์พระประธานที่นี่แล้วเนี่ย
ครับ
บริเวณนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่ต้องมาและต้องมาไหว้เลย
ตรงนี้สำคัญเลยครับนั่นก็คือ
ครับผม
องค์รูปปั้นของหลวงปู่เอี่ยมพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับและกระถางธูปที่มีอยู่
ครับ โอ้ที่เราพูดถึงกันที่คนต้องมาเอาผงผงธูปนี้กลับบ้าน
ครับ ใช่ครับ
ช่วงหน้าครับเราจะไปสัมผัสพลังความศักดิ์สิทธิ์นะครับของหลวงปู่เอี่ยมกับอาจารย์โอเล่กันครับสักครู่เดียวครับ
สนับสนุนโดย
เอ เอ็ม พี เอ็ม ขนมซูเฟล่แพนเค้กต้นตำรับแท้จากฮ่องกง
คอลลาเคนโกพลัส ซี เค
หลวงปู่เป็นคนที่เกิดที่นี่ วัดนี้ท่านก็ได้มามาบูรณะ หลังจากนั้นหลวงปู่ก็ออกธุดงค์ไปตามป่าตามเขา เสร็จแล้วตอนที่ท่านมา มันจะมีงูจงอาง มีเสือ มีอะไรด้วย พวกนี้จะเป็นสัตว์ตามท่านมาส่ง
สำหรับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของการมาพูดคุยถึงเรื่องของพลังความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่เอี่ยมครับ
ครับ ครับ หลวงปู่เอี่ยมเนี่ยท่านเป็นพระอริยสงฆ์นะท่านเนี่ยนะครับผมศึกษาวิทยาคุณวิทยาเวทมนต์ต่างๆรวมถึงพระวินัยต่างๆอย่างเคร่งครัดแล้วก็เป็นพระสุปฏิบัติโนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบประการที่หนึ่งอีกประการหนึ่งก็คือนะฮะหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยท่านดำรงตนอยู่ในความสมถะเรียบง่ายและท่านมีความเมตตาสูงมากไม่ว่าจะลูกศิษย์ที่ไหนทั่วประเทศไทยเนี่ยต้องรู้จักวัดสะพานสูงในสมัยก่อนนะครับถึงบอกว่าคนกี่ร้อยปีกี่สิบปีก็ยังเหมือนเดิม
ศรัทธาค่ะศรัทธาที่นี่มาก เวลาเราขออะไรก็สำเร็จก็เลยศรัทธาค่ะ ก็เลยมาเรื่อยๆ
ก็มากราบไหว้ท่านไม่ให้เจ็บให้ป่วยอ่ะก็ให้สุขภาพแข็งแรง
หลวงปู่อีกท่านหนึ่งก็คือหลวงปู่กลิ่นซึ่งสืบทอดสายธรรมมานะครับจากหลวงปู่เอี่ยมและสุดท้ายก็คือหลวงพ่อทองสุขนะครับสายธรรมต่างๆของท่านเนี่ยสืบทอดมาไม่ขาดสายจนมาถึงปัจจุบัน
อ๋อ
นะครับ ท่านสร้างวัตถุมงคลมาแค่สามอย่างเท่าที่รู้นะครับนั่นก็คือกระตุดโสรสมงคล
อา ครับผม
นะครับแล้วก็พระปิดตานะครับอีกอันหนึงก็คือลูกอมนะฮะ
ถ้าเราทุกข์ร้อนใจอะไรเนี่ยเรามาหาหลวงปู่เราจะได้ความสบายใจกลับไปค่ะ
คนมาขอเรื่องอะไรกันเป็นหลักครับที่นี่
หนึ่งเลยนะครับคือเมตตาค้าขายนะครับสองเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพหน้าที่การงาน
อืม
นะครับสามอย่างนะครับบางคนนะครับจะเห็นได้ว่าเอาไข่ต้มมาบูชานะครับเอาดอกไม้เจ็ดสีดอกไม้เจ็ดสีนี่คือการฝากเนื้อฝากตัวเป็น
อา
ลูกศิษย์นะครับเพื่อให้เราน้อมจิตน้อมใจด้วยความศรัทธาเนี่ยนำหลวงปู่มาประทับไว้เหมือนอัญเชิญครูบาอาจารย์ไว้เป็นที่พึ่งนั่นเองนะครับ
อาๆ
หลวงพ่อชอบดอกไม้เจ็ดสีค่ะ เราก็เลยมาถึงเราก็จะเอามากราบหลวงพ่อ ให้หลวงพ่อเมตตา ให้มีโชคมีลาภอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอเรื่องการงานอะค่ะ ก็ขอให้ได้ได้ได้ยอดดีๆ <chuckles> ศรัทธาแล้วก็นับถืออะค่ะ
ถ้าพูดถึงความศักดิ์สิทธิ์คือถ้าเป็นคนแถวนี้ก็คือจะเชื่อเรื่องหลวงปู่เอี่ยมศักดิ์สิทธิ์มากๆในการเรื่องขอพรหรือว่าการบนบานศาลกล่าวอะไรเงี้ยครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือคนเนี่ยจะเอาผงธูปนะครับเอาไป
ครับ
เจือปนในกระถางธูปที่บ้านโดยขออนุญาตพระก่อนนะขออนุญาตเจ้าหน้าที่ขออนุญาตพระก่อนรวมไปถึงท่าน้ำวัดก็ถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน
ครับผม ครับผม โอ้โฮ อันนี้คือสุดยอดมากๆเลย แล้วเมื่อกี้เนี่ยตอนที่ไปปิดทองเนี่ย
ครับ
อาจารย์โอเล่ได้แนะนำด้วยว่าต้องปิดตรงไหน ตรงไหน ตรงไหน อันเนี้ยเผื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยเขามาที่นี่แล้วเนี่ยอยากจะมาปิดทอง
โบราณที่เขาได้สืบทอดมานะครับปิดที่หูจะได้ฟังข่าวดีในเร็ววันปิดที่ปากวาจาพูดจามีเมตตามหานิยมนะครับปิดที่ท้องหมายถึงความอิ่มอกอิ่มใจปิดที่มือที่ขี้ขาซ้ายขาขวาก็จะบังเกิดการก้าวหน้าในหน้าที่การงาน
ครับ ครับผม
นะครับและอีกประการหนึ่งคือปิดที่หลังพระนะครับจะมีเทพเทวาคอยเกื้อหนุนหนุนนำ
โอ้ผมว่าหลายๆคนนะครับพอฟังอาจารย์โอเล่ได้พูดถึงความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่แห่งนี้แล้วเนี่ย
นะ ครับ ครับ
ก็อยากจะมากราบไหว้อยากจะมามูตามอาจารย์โอเล่ด้วยนะครับผมจริงๆอยากให้อาจารย์โอเล่ไปมูกับผมอีกเพราะว่าเวลาอาจารย์มาด้วยเนี่ยเวลาผมทำตามอ่ะผมรู้สึกผมมีได้พลังแบบความสุขโอกาสหน้ามามูกับเราอีกได้ไหมครับ
ครับ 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 ครับผม ครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้า ได้ครับยินดีครับผมได้ครับได้ครับผม
นะครับรับปากแล้วนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์โอเล่มากๆเลยนะคร
ยินดีครับ ครับขอบคุณครับขอบัคุณครับขอบคุณครับ
บ
ใครอยากได้รับพลังความศักดิ์สิทธิ์การมาขอพรแล้วสมหวังและความเมตตามหานิยมก็สามารถมาขอพรกันได้ที่วัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรีแต่ใครที่อยากรู้เรื่องราวทริคดีๆจากตัวเลขในเบอร์โทรศัพท์และลุ้นรับของดีกันทุกสัปดาห์รอติดตามได้ช่วงหน้าห้ามพลาด
สนับสนุนโดย เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
มาถึงช่วงนี้เรามีแขกรับเชิญสาวสวยที่เธอนั้นเป็นนักสแกนความสวยวันนี้เธอจะมาสแกนความสวยดูดีของใครกันบ้างไปพูดคุยกับเธอกันค่ะ
วันนี้นะครับรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะครับได้มานั่งพูดคุยกับสาวสวยนะครับบอกเลยว่าคนนี้สวยจริงๆนะครับถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของการสแกนเบอร์เนี่ยต้องแมนการินครับหรือสแกนกรรมก็ต้องแล้วแต่เลยนะครับส่วนคนนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่าสแกนความสวยเนี่ยต้องให้เขาเลยครับเพราะว่าเขาสแกนความสวยดาราขอสวัสดีต้อนรับคุณนุกสแกนสวยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณแมน วันนี้ต้องบอกก่อนนะคะ คุณผู้ชมค่ะ หลาย ๆ คนบอกว่างงจังเลยทำไมดารายิ่งนับวันยิ่งแก่ยิ่งดูดีดูเด็ก
อ่า
วันนี้
ครับ
นุกขออนุญาตเลยค่ะ สแกนสวยคนแรกเลยค่ะ พี่ปุ้ยพิมลวัน
อ่า
สมัยก่อนมีแต่คนเรียกว่าป้าปุ้ยป้าปุ้ย
ครับ
พี่ปุ้ยวัย ห้าสิบเอ็ด ปี เมื่อก่อนหน้าโอ้โหแก่กร้านก่อนวัยนะคะ หน้ายับตีนกา ต้องบอกก่อนนะคะ ปัจจุบันขอรูปพี่ปุ้ยค่ะ ดูดีมากมีแต่คนเรียกว่าพี่ปุ้ยพี่ปุ้ย
ครับผม
ผิวเนี่ยเสียมาก
โอ้โหเปลี่ยนเลยนะครับ
นี่ผิวเลขห้านะคะ อีกหนึ่งท่านค่ะ ดาราฝ่ายชาย พี่หมูดีหลกวัย หกสิบสี่ ปี สมัยก่อนค่ะ หน้าผากเขายับมากนะคะ ใต้ตาก็ย่น แล้วหน้าพี่หมูเนี่ยเล่นเป็นบทอื่นไม่ได้นอกจากบทพ่อบทลุง ปัจจุบันค่ะ ขออนุญาตส่งรูปมาเลยค่ะ นี่คือ พี่คุณหมูหรือว่าน้องพี่หมูอีกแล้วนะคะ พี่หมูหน้าใสมากตัวจริงนุกการันตีเลยนะคะ พี่หมูผิวใสดูดีได้เพราะอะไรรู้ไหมคะ ในทีวีเขาบอกว่าพี่หมูใช้ตัวนี้ไตรจีน่า
ครับผม
นี่เลยนะคะ นุกจะบอกว่านะคะไตรจีน่าคืออะไรค่ะ คุณดูนะคะ
อ่า
เป็นเซรั่มคอลลาเจนที่มีความเข้มข้นคุณดูค่ะ มันไม่หล่นลงมาจริงๆค่ะ ที่สำคัญนะคะ อยากให้ดูผิวผู้หญิงวัย สี่สิบ ของนุกเอง
ครับ
มันเกิดจากการที่เรารักษาหน้าผิดวิธี
อ๋อ
คุณแมนดูนะคะ นุกเนี่ยมีปัญหาหน้าแก่ก่อนวัยสมัยก่อนนะคะ
ครับ
ใช้แต่ครีมรีวิว คือมันมีปัญหาตรงโหนกแก้มแล้วก็ไปจี้ไปแต้ม
อืม
ใช้ครีมรีวิวเมื่อก่อนเขาฮิตมาก
ครับผม
แบบทาปุ๊บตื่นเช้ามาสวยใสมันจริงนะคุณแมน
อ่า
คือมันกัดผิวเราอะโดนแดดปุ๊บหน้าก็แบบเบลมโหนกแก้ม จากที่มันเป็นแบบจุดๆ
อืม
กลายเป็นปืด ผิวก็กร้านเสื่อมสภาพ ผิวแก่ก่อนวัย คุณดูนะคะ นี่คือการแต่งหน้าปกปิดผิวหน้า คือเราจะให้ตรงนี้มันหายไป กลายเป็นว่าก็เป็นจีบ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 ริ้ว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 
ครับ
คือตอนนั้นเครียดมาก
เออ
เอาเป็นว่าคือเราลองทุกอย่างแล้วเลยตัดสินใจว่าเชื่อพี่หมูเชื่อพี่ปุ้ยดูแล้วกัน
ๆครับ
ลองโทรไปหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะ คุณรู้ไหมคะ จากคนที่สแกนสวยผิวหน้าตัวเองมาพังไปแล้ว คือเราลองใช้ปุ๊บค่ะ ทีแรกนุกไม่กล้าใช้ที่หน้า ลองที่มือก่อนปุ๊บได้มาความแตกต่างคือมันซึมเลย แล้วมือสองข้างเนี่ยนะคะ เออ มันไม่กัดไม่แสบไม่เหนียวนะ ซึมง่ายค่ะ เขาบอกมาว่าเซรั่มตัวนี้ค่ะ ให้ใช้เป็น day cream night cream eye cream เราลองทั่วหน้า จะบอกว่าคืนแรกตื่นมาปุ๊บนะคะ มันแตกต่างจากพวกครีมที่มันกัดหน้าเรา แต่นี่มันชุ่มฉ่ำไม่แสบหน้า แต่งหน้าติดค่ะ แล้วลองต่อมาค่ะ เป็นเซตของเขาคือสองกระปุกนะคะ กลับกลายเป็นว่า คือมีแต่คนทักว่าไปทำอะไรมา ทำไมหน้าดูดีขึ้น
อืม
ที่สำคัญคุณรู้ไหมคะ ใช้สองกระปุกหมดไปค่ะ สิ่งที่ได้รับมาคือบริเวณจีบๆใต้ตาเนี่ย กลายเป็นว่ามันดูดีขึ้นนะคะ และดูกระจ่างใสขึ้น แล้วบริเวณโหนกแก้ม กลายเป็นว่ามันค่อยๆแบบ เอ๊ะ แลดูกระจ่างใส จากคอนซีลเลอร์แต่งหน้า ก็ลองใช้แค่แป้งพับแต่งหน้า มันก็ดี แล้วไม่ตกร่อง แล้วไม่ดูแก่ค่ะ วันนี้ค่ะ อีกหนึ่งเคล็ดลับของดารานะคะ นุกเองค่ะ สแกนหน้าตัวเองมาแล้ว สแกนหน้าดารามาแล้วค่ะ ตัวคุณเองลองดูนะคะ หยิบมือถือขึ้นมา วันนี้นะคะ เปิดใจลองดูค่ะ เขาให้สิทธิ์นุกมาเพียงแค่ หนึ่งร้อย คนเท่านั้น ถ้าคุณโทรทันที่เบอร์ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ ให้สิทธิ์เลยค่ะ
ครับ
หนึ่งแถมหนึ่งของเซรั่มไตรจีน่าแบบนี้เลยนะคะ กระปุกใหญ่เลย บวกกับพกพาอีกหนึ่งกระปุกนะคะ เป็นสามชิ้นแล้ว และยังไม่พอค่ะ
ครับ
พิเศษให้ไปเลยค่ะ ถ้าคุณโทรติด หนึ่งร้อย สาย ผ้าพันคอค่ะ เก๋ๆแบบนี้เป็นผ้าซาตินนะคะ อีกหนึ่งผืนพันให้ดูเลยนะคะ แล้วยังไม่พอค่ะ ชิ้นที่ห้านะคะ ของแถมก็คือสเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะนะคะ รวมแล้ว ห้า ชิ้นนี้ค่ะ จากราคา แปดพัน บาท จ่ายเพียงแค่ สองพันเเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ คุ้มมากๆเลยค่ะ ใช้ไปเลย สาม เดือนเต็มนะคะ เซตนี้เฉลี่ยต่อวันในการดูแลผิวหน้านะคะ เซตนี้เลยนะคะ สามสิบ กว่าบาทเช้าเย็นมันคุ้มมากๆเลยค่ะ เงินยังไม่พร้อม เงินยังไม่ออก
อืม
ทำยังไงดี ไม่เป็นไรค่ะ เราให้สิทธิ์นะคะ ถ้าคุณกดติดโทรทันที่เบอร์ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ถ้าคุณเป็น หนึ่งร้อย สายแรก ให้สิทธิ์เลยนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ เซรั่ม สอง กระปุกใหญ่ค่ะ บวกกับพกพาอีกกระปุกเป็น สาม กระปุกนะคะ แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์ แล้วก็ผ้าพันคอแบบนี้เลยนะคะ สวยเก๋เลย ห้า ชิ้นนี้ค่ะ จากราคานะคะ แปดพัน บาท จ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โทรมาจองสิทธิ์ได้ค่ะ ถ้าคุณโทรติดนะคะ บอกว่าจะสะดวกใจเมื่อไหร่ยังไง เราให้สิทธิ์นะคะ จัดส่งฟรีค่ะ รูดบัตรได้นะคะ และที่สำคัญค่ะ ผ้าผืนนี้นะคะ สายมูขาคลุมได้เลยค่ะ ทำมาพิเศษนะคะ สำหรับรายการนี้เท่านั้นนะคะ หนึ่งร้อย สายเท่านั้น เป็นผ้าซาตินเนื้อดี มอบให้เลยค่ะ นุกเองค่ะ เป็นตัวแทนจากคนธรรมดา ที่เราเห็นว่าดาราดูหล่อดูสวยแล้ว ทำไมเคล็ดลับของเขาดูดีได้ ถ้าไม่ดีจริงบุคคลเหล่านี้ไม่กล้าการันตีแน่นอนค่ะ
ครับ
นี่คือรูปคู่นุกกับอาหมวยหลกการันตีตัวจริงเลยว่า
อืม
คือรุ่นพ่อของเรา
ครับ
ทำไมดูหนุ่มหล่อขนาดนี้ได้ ผิวดีจริง พี่บุ๋มปนัดดาอีกหนึ่งท่านค่ะ ของไม่ดีจริง รับประกันได้ว่าพี่บุ๋มเนี่ยเหวี่ยงออกสื่อแน่นอน ใช้จริงนะคะ อีกหนึ่งท่านค่ะ พี่นีโน่หน้าหล่อมากๆเลย อีกหนึ่งท่านค่ะ พี่ปุ้ยพิมลวัน อันนี้การันตีนะคะ หน้าจริงๆพี่ปุ้ยเลยค่ะ และอีกหนึ่งท่านค่ะ ดีว่าของเมืองไทย พี่คิม เจนนิเฟอร์คิมนะคะ ก็ดูดีได้ค่ะ โทรก่อนค่ะที่เบอร์ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด เบอร์นี้เบอร์เดียวกดให้ติดโทรให้ทัน หนึ่งร้อย สายนะคะ ให้สิทธิ์เลยค่ะ หนึ่งแถมหนึ่งของเซรั่มไตรจีน่านะคะ บวกกับพกพาอีกหนึ่งกระปุกนะคะ บวกกับสเปรย์แอลกอฮอล์ แล้วก็ผ้าพันคอสวยหรูแบบนี้นะคะ ห้า ชิ้นนี้จาก แปดพัน บาท จ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใช้ สาม เดือนเต็มค่ะ ที่สำคัญนะคะ เฉลี่ยต่อวันเนี่ย สามสิบห้า บาท เฉลี่ยต่อครั้งในการใช้เพียงแค่ สิบ กว่าบาท
โอ้ ถือว่าคุ้มมากๆครับ
คุ้มนะคะจัดส่งฟรี รูดบัตรได้ค่ะ หรือว่าอยู่หน้าบ้าน สะดวกวันไหนแจ้งเราของถึงมือค่อยจ่ายตังก็ได้
ครับ
คุ้มมากๆค่ะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ รีบโทรติด หนึ่งร้อย สายเท่านั้นนะคะ ผ้าพันคอผืนนี้เนี่ยก็หลักพันแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็ของแถมของเราที่มอบให้เฉพาะในรายการตามไปมูของพี่แมนนะคะ
ครับ
คือเซรั่มแถมอีกหนึ่งกระปุก แล้วก็อีกหนึ่งกระปุก แล้วก็บวกกับสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ห้า ชิ้นนี้จาก แปดพัน จ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ทาเช้าเย็นเฉลี่ยต่อวัน สิบ กว่าบาท หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ รีบโทรค่ะ
โอ้ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่ดีมากๆ และบอกเลยว่าร้อยสายเนี่ยนะครับ
ดีมากๆใช่ค่ะ
ต้องรีบเลยรีบกดเข้ามาเลยครับที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะครับ
ค่ะ
นะครับ จะได้สวยแบบคุณนุกแล้วก็เหมือนกับดาราที่วันนี้เราเอารูปมาให้ดูกันนะ
ค่ะ นี่ตัวจริงนะคะของดาราใช่ค่ะ
ตัวจริงเลยนะครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณนุกสแกนสวยมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่แมนค่ะ
ได้รับเคล็ดลับดีๆจากนักสแกนสวยกันไปแล้ว ถึงเวลามาสแกนดวงจากตัวเลขในเบอร์โทรศัพท์กันต่อ วันนี้จะเป็นเบอร์ของใคร จะโดดเด่นเรื่องไหน และควรเสริมเรื่องไหนกันบ้าง ให้แมนแมจิเชียนแนะนำกันค่ะ
กำลังลุ้นอยู่ใช่ไหมครับว่าวันนี้นะครับจะเป็นความโชคดีและเป็นเบอร์ของคุณหรือไม่ใช่ไหมครับบอกเลยว่าต้องมาลุ้นพร้อมๆกันครับเรามาเริ่มที่เบอร์แรกกันเลยดีกว่าครับเบอร์แรกคือ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ เอ็กซ์ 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 นะครับสำหรับเบอร์นี้นะครับก็ถามมาว่าเหมาะกับอาชีพอะไรถึงจะดีและกำลังจะลงทุนหุ้นด้วยนะครับถ้ามองคร่าวๆจะเหมาะกับเรื่องของการทำมาค้าขายเกี่ยวกับเรื่องของการขายของการเป็นเซลล์นะครับหรือแม้แต่การที่ทำงานเป็นออฟฟิศก็ได้และคุณเป็นลูกน้องที่ต้องมีเจ้านายคอย support ช่วยเหลือแต่คำถามมีอยู่ว่ากำลังจะลงทุนหุ้นดีไหมเบอร์นี้นะครับมีข้อระวังของตัวเลขเงินอยู่ก็คือต้องระวังเรื่องการลงทุนอาจจะมีเรื่องของการช็อตเงินโดยไม่ทันตั้งตัวได้เหมือนกันนั่นคือธรรมชาติเลขที่มีศูนย์กับหกอยู่ด้วยกันนะครับเลขตัวนี้เนี่ยเป็นเลขที่เมื่อไหร่ก็ตามอยู่ในเบอร์โทรศัพท์อาจจะมีปัญหาเรื่องของเงินช็อตหรือบางทีลงทุนไปแล้วปั๊บเนี่ยหุ้นตกหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือคุณต้องลองหาเลขอื่นนะครับที่ไม่เป็นศูนย์กับหกอยู่ด้วยกันมาลองใช้ดูเรื่องของการลงทุนทางหุ้นก็จะมีโอกาสดีขึ้นกว่าเดิมครับสำหรับเบอร์ที่สองครับเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ห้า แปด เก้า ห้า เอ็กซ์ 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 นะครับถามว่างานขายดีไหมโดยภาพรวมของเลขนะครับมีความสัมพันธ์กับงานขายแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขายแบบโรงงานอุตสาหกรรม industry ต่างๆอยู่แล้วนะครับแต่ว่า เลขด้านหลังของเขาเนี่ย ดันเป็นกลุ่มตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการโดนยกเลิก cancel ได้ง่ายหรืออะไรที่มันไม่ตรงตามดีลหรือตามข้อตกลงเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้เบอร์นี้เนี่ยถ้าตั้งใจมากๆเป็นเซลล์อยากได้ยอดเยอะๆอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่แต่ว่าเลขนี้มีความสัมพันธ์กับเรื่องของการตลาดหรือเรื่องของการเป็นคนที่เป็นนักคิดหรือวางแผนกลยุทธ์นะครับของบริษัทเนี่ยถือว่าเลขนี้ถือว่าดีเลยสำหรับเบอร์ที่สามนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง หก เอ็กซ์ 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 นะครับเป็นผู้หญิงนะครับถามว่าอาชีพขายสลากกินแบ่งเบอร์นี้ดีไหมนะครับเบอร์นี้ดีนะครับในเรื่องของการขายถ้าคุณต้องการขายแบบทั่วๆไปชิวๆธรรมดาไม่ต้องการการโดดเด่นขายเป็นเจ้าที่ใหญ่ที่สุดดีที่สุดนะครับในตลาดเนี่ยคุณสามารถใช้เบอร์นี้ได้นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามต้องการโฟกัสให้ธุรกิจของคุณเนี่ยเติบโตไปที่หนึ่งนะครับอย่างเช่นขายดีที่สุดในละแวกนั้นเลยเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ยากอาจจะโดนเรื่องคู่แข่งการตัดราคาต่างๆหรือแม้แต่เรื่องของตัวเลขเองเนี่ยในเบอร์นี้เนี่ย มีเรื่องของการใช้จ่ายที่มีภาระต่างๆเข้ามาถ้าต้องการให้การเงินของคุณดีขึ้นจากการขายคุณต้องมีการปรับเบอร์นี้ครับและนี่คือผู้โชคดีของเราทั้งหมดสามท่านนะครับในการวิเคราะห์เบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วอาทิตย์หน้านะครับเรามาเจอกันใหม่นะครับมาลุ้นกันว่าคุณจะเป็นผู้โชคดีในช่วงส่องเบอร์โทรทางบ้านหรือไม่ครับ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ผมนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับแต่เรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับและตอนนี้นะครับเวลาของเราหมดแล้วจริงๆนะครับสามารถติดตามย้อนหลังได้นะครับที่ MY CHANNEL OFFICIAL นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้เลยจะได้ไม่พลาดว่าครั้งหน้าเราจะไปมูที่ไหนนะครับสำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาแล้วติดตามได้ใหม่นะครับในรายการตามไปมูนะครับทุกวันอาทิตย์บ่ายสามโมงตรงทางอัมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่องสามสิบสี่วันนี้แมนขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดบางจากนะครับติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ซึ่งวัดนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะมากมายจากการสัมผัสพลังของอาจารย์เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีเรื่องเล่าของช้างเอราวัณมีเรื่องเล่าตำนานของพระราหูลอดใต้ท้องพญานาคคู่ตรงนี้สำคัญ
อ่า